บทที่ 51 การลงทะเบียนการรวมตัวครั้งแรก เจ้าหลิงครุ่นคิดอย่างจริงจัง และตระหนักได้ว่าผู้จัดการสุนัขซึ่งเธอยังไม่รู้จักชื่อจริง พูดจาหยาบคายแต่มีเหตุผลเธอช่างทะนงตนเสียจริง ระบบประกาศตรวจจับแนวคิดของเจ้าของกลุ่มโหมดการรวมตัวใหม่ได้รับการเพิ่มเข้ามา ในโหมดนี้เวลาในโลกของสมาชิกที่เข้าร่วมจะ synchronize กับเวลาในโลกที่รวบรวม ซึ่งหมายความว่าไม่ว่าการรวบรวมจะกินเวลานานเท่าใด เวลาในแต่ละโลกก็จะผ่านไปนานเท่านั้น และจะ synchronize กับเวลาของกลุ่มด้วยเช่นกัน ระบบจะอนุญาตให้ใช้โหมดการรวมกลุ่มได้2ครั้งต่อปี เวลาโลกของเจ้าของกลุ่มครั้งละ3วันเวลาจะไม่ซ้ำซ้อนหรือโอนย้าย ตราบใดที่คุณลงทะเบียนคุณก็สามารถ teleport ไปยังโลกการรวมกลุ่มได้ สำหรับการใช้งานเกิน2ครั้งจะมีการเรียกเก็บค่าเดินทางเป็นจำนวน10เท่าของจำนวนคะแนน Crossing Scroll ของผู้เข้าร่วมหากเกิน3วันใน1กลุ่มจะมีการเรียกเก็บคะแนน100คะแนนต่อสมาชิกกลุ่มที่เกิน1คนต่อวัน ในโหมดการรวบรวมเพื่อหลีกเลี่ยงความเสียหายที่ไม่จำเป็นต่อโลกการรวบรวมพลังทำลายล้างของสมาชิกทั้งหมดจะถูกจำกัดไว้ที่ระดับสูงสุดของโลกการรวบรวมและสมาชิกทั้งหมดได้รับอนุญาตให้ตอบโต้เท่านั้นและไม่สามารถก่อปัญหาได้ สำหรับสมาชิกเผ่าพันธุ์พิเศษหากกฎของโลกไม่อนุญาตให้พวกเขาดำรงอยู่พวกเขาจะปลอมตัวเป็นสิ่งมีชีวิตจากโลกนั้นสมาชิกในกลุ่มสามารถมองเห็นร่างที่แท้จริงของพวกมันได้เช่นผีสาวผู้ใจดีที่แปลงร่างเป็นมนุษย์ชั่วคราวหรือหมาป่าสีเทาที่สามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์หรือหมาป่าได้ เมื่อเลือกโลกแห่งการรวบรวมแล้วเมื่อถึงเวลาที่ข้ามระบบจะส่งคำแนะนำสามัญสำนึกพื้นฐานสำหรับโลกนั้นโดยอัตโนมัติเพื่อป้องกันอุปสรรคทางความคิดสำหรับสมาชิกในกลุ่มจากโลกที่แตกต่างกัน โหมดการรวบรวมสามารถเปิดใช้งานได้โดยเจ้าของกลุ่มเท่านั้นผู้ดูแลระบบไม่มีสิทธิ์ในการเปิดใช้งาน ระบบข้อความส่วนตัวคะแนนการเดินทางมีไว้สำหรับระบบเท่านั้นเจ้าของกลุ่มและผู้ดูแลระบบไม่สามารถแบ่งปันได้ ระบบประกาศเจ้าของกลุ่มได้เสนอฟังก์ชันที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนากลุ่มอีกครั้งและได้รับรางวัลพิเศษเป็นคะแนน 10,000 คะแนน ไทชูเต้าจูทุกคนเห็นคำอธิบายกลุ่มแล้วเพศไม่ใช่ปัญหาและปัญหาอื่นๆได้รับการแก้ไขแล้วตอนนี้มาเริ่มสมัครกันเลยแค่บอกว่าจะเข้ากลุ่มหรือไม่ นี่เป็นการรวมตัวออฟไลน์ครั้งแรกของกลุ่มของเราและฉันหวังว่าทุกคนจะเข้าร่วมอย่างกระตือรือร้น แน่นอนถ้ามีอะไรให้ทำก็ไม่เป็นไรครั้งหน้าก็ร่วมสนุกได้นะครั้งนี้ก็เพื่อลองทำดูเป็นหลัก สมัครสมาชิกแอดมินผู้ซ่อนตัวฉันอยากไป ธิดาตระกูลกู่หลังจากเสี่ยวหยางเสียชีวิตข้าได้ยื่นคำร้องขอกลับคืนสู่ตระกูลกู่แล้วรอคอยเส้นทางดั้งเดิมของเสี่ยวหยางอย่างเงียบๆในอีก2 ปีข้างหน้าเพื่อจะได้เดินตามเส้นทางดั้งเดิมของเขาเพื่อค้นหาโอกาสเหล่านั้นข้าเป็นอิสระแล้วข้าอยากไป งูขาวอยากตอบแทนบุญคุณฉันแค่คิดว่าจะซ่อนตัวสักพักหรือไม่ก็หายตัวไปจะดีกว่าฉันจะไปด้วย Thunder God of War ไทม์ไลน์ของเนื้อเรื่องยังไม่ถึงและฉันก็อยากสัมผัสโลกที่แตกต่างอย่างแท้จริงด้วย ผู้ส่งสารแห่งดวงจริงของราชาปีศาจวันนี้และวันอาทิตย์พรุ่งนี้เป็นวันเสาร์ดังนั้นฉันไปได้ สาววรรณกรรมฉันอยากพบกับเจ้าของกลุ่มด้วยตนเองมานานแล้วดังนั้นฉันจะไปแน่นอน หวังไดเมาอัศวินแห่งความยุติธรรมต้องไม่ยอมแพ้ต่ออาหารอร่อยๆหรอกฉันอยากไปฉันไม่ได้ไปเพื่ออาหารนะไม่เอาเด็ดขาด วิญญาณหญิงผู้อ่อนโยนฉันไม่ได้เป็นมนุษย์มาหลายร้อยปีแล้วและฉันก็อยากสัมผัสความรู้สึกนั้นอีกอย่างตอนนี้ฉันกำลังซ่อนตัวและฝึกฝนอยู่ไม่เป็นไรฉันจะไปด้วย ผู้ดูแลระบบผู้ซ่อนตัวสาวน้อยมังกรน้อยเกิดอะไรขึ้นกับเธอเธอเป็นผู้หญิงคนเดียวในกลุ่มที่หายไปทำไมเธอยังเงียบอยู่ล่ะแอดสาวน้อยมังกรน้อย เด็กหญิงมังกรน้อยฉันไม่รู้จะบอกคุณยายซันยังไงคราวที่แล้วฉันแอบออกไปตามคุณยายซันแต่กลับโดนสั่งสอนอยู่นาน ผู้ดูแลระบบที่ซ่อนตัวคุณไม่ได้ให้ลูกพีชของยายกิเชียนแดเชงของคุณเหรอ มังกรน้อยจริงสิตอนนี้คุณยายดูเหมือนผู้หญิงผมยาวราวกับก้อนเมฆไม่ใช่ยายแก่ๆอีกต่อไปแล้ว ผู้ดูแลระบบผู้ซ่อนตัวแล้วคุณอธิบายมันยังไงล่ะท้ายที่สุดแล้วไม่มีอมตะหรือเทพเจ้าอยู่ในโลกของคุณ มังกรน้อยข้าแค่บอกว่ามันเป็นสมบัติสวรรค์ที่ข้าได้รับมาเองและข้ากินมันเข้าไปแล้วมันสามารถเพิ่มพลังการฝึกฝนของข้าได้ข้าไม่ได้บอกว่ามันสามารถเพิ่มอายุขัยได้ ผู้ดูแลระบบที่ซ่อนตัวฉันพูดไม่ออก ไทชูเต้าจูซุนเดี๋ยวก่อนทำไมพวกเธอถึงเป็นสมาชิกกลุ่มผู้หญิงกันหมดล่ะเพื่อนร่วมชาติชายของเราอยู่ไหน ผู้ดูแลระบบที่ซ่อนตัวอยู่เจ้าของกลุ่มเป็นอะไรไปสมาชิกกลุ่มผู้หญิงเป็นเพื่อนร่วมชาติของคุณ ไทชูเต้าจูซุนออกไปฉันพูดจริงนะหยุดพูดเล่นได้แล้ว บทที่52การรวมกลุ่มหญิงล้วน เต่าผู้มั่งคั่งเต่าผู้ต่ำต้อยผู้นี้กำลังปกป้องอาจารย์เหรินอยู่ดังนั้นฉันจึงออกไปไม่ได้จริงๆ ฉีเทียนต้าเฉิงเหล่านักบุญฝ่ายข้าแข็งแกร่งเกินไปข้าเกรงว่าพวกเขาจะเห็นอะไรบางอย่างข้าจึงไม่กล้าไปแต่ข้าจะส่งลูกท้อจากภูเขาหัวกัวไปร่วมด้วย ซอมบี้ที่ไม่ดื่มเลือดมนุษย์เอาล่ะตอนนี้อาซิลไม่สามารถทิ้งฉันไปได้แม้แต่วินาทีเดียว ไทจูเต้าซุนกวงเทียนอยู่อย่าโรยอาหารสุนัขนะ ฉันต้องการผมราชากำลังมาเคาะประตูและฉันไม่สนใจอะไรนอกจากการต่อสู้ยกเว้นการลดราคาครั้งใหญ่ในซูเปอร์มาร์เก็ต เทพเจ้าคอนเหมียวเหมียวในเมื่อพวกเขาไม่ไปถึงฉันจะอยากไปฉันก็จะข้ามไปอย่าให้ฉันมาขัดขวางคุณนะเจ้าของกลุ่ม ถ้าเป็นไปได้อย่าลืมถ่ายทอดสดด้วยนะไม่จำเป็นต้องถ่ายทอดสดเวลากระซิบกับสาวๆหรอก ไทชูเต้าจุนขัดขวางข้าด้วยวิธีใด เทพเจ้าคอนเหมียวเหมียวฝ่ายเราเมื่อมีคนมีอำนาจจัดงานปาร์ตี้ทุกคนที่อยู่ที่นั่นยกเว้นคนมีอำนาจคนนั้นจะเป็นผู้หญิง ไทจูเต้าซุน ผู้ดูแลระบบที่ซ่อนตัวอยู่ฮ่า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 ดูเหมือนสมาชิกใหม่ในกลุ่มจะไม่รู้ว่าเจ้าของกลุ่มเป็นผู้หญิงแล้วนี่พูดถึงการจัดปาร์ตี้เหรองานนี้มีแต่ผู้หญิงล้วนเลย Thunder God of War เจ้าของกลุ่มเป็นผู้หญิงเหรอ งูขาวอยากตอบแทนความกตัญญู ไทจูเต้าซุน จ่าวหลิงก้มหัวลงและมองไปที่นิ้วเท้าที่ถูกปกปิดไว้ของเธอถอนหายใจอย่างหมดหนทาง ถ้าเธอรู้ว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นเธอน่าจะหาแฟนเร็วกว่านี้เพื่อทำลายคำสาปนี้ แล้วตอนนี้เธอต้องดอกจันอีทดอกจันขนเธอลุกเลย เทพเจ้าคอนเหมียวเหมียวถ้าอย่างนั้นข้าก็ยิ่งมีเหตุผลน้อยลงที่จะไป ผู้ดูแลระบบผู้ซ่อน at Grey Wolf at for the glory of the Northern God เจ้าทั้งสองที่ไม่ใช่มนุษย์อยู่ที่ไหน หมาป่าสีเทาความสนใจของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่มีเพียง3อย่างเท่านั้นประดิษฐ์สิ่งของเพื่อจัดการกับหมู่บ้านแกะทำให้ภรรยาของฉันภูมิใจและตามใจภรรยาของฉันถ้าภรรยาของฉันไปกับฉันไม่ได้ฉันก็จะไม่ไปไหนทั้งนั้น ผู้ดูแลระบบผู้ซ่อนแอดเพื่อความรุ่งโรจน์ของเทพเจ้าแห่งภาคเหนือทำไมคุณไม่ตอบกลับ ไทชูเต้าจุนฉันคิดว่าฉันปิดเสียงมันแล้วและไม่ได้เปิดเสียงมัน ผู้ดูแลระบบที่ซ่อน ระบบประกาศเจ้าของกลุ่มได้ยกเลิกการปิดเสียงเพื่อความรุ่งโรจน์ของเทพเจ้าแห่งภาคเหนือ เพื่อความรุ่งโรจน์แห่งเทพเจ้าเหนือวูบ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 ไอ้เหี้ยตอนนี้ฉันกำลังไล่ตามยานอวกาศลำที่อยู่ในเนื้อเรื่องดังนั้นฉันไปไม่ได้ ผู้ดูแลระบบผู้ซ่อนตัวถ้าอย่างนั้นก็ดีสิสาวน้อยมังกรน้อยเธอจะเข้าสังคมไม่ได้ใช่ไหมแอดสาวน้อยมังกรน้อย เด็กหญิงมังกรน้อยแต่จะอธิบายให้คุณยายฟังยังไงดีล่ะฉันอยู่กับคุณยายนะ ผู้ดูแลระบบผู้ซ่อนตัวโง่จริงหลังจากกินลูกพีชแล้วคุณไม่ถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับสูงในโลกการต่อสู้ระดับล่างของคุณเหรอ ในโลกของคุณผู้เชี่ยวชาญชั้นนำเพียงไม่กี่คนก็เทียบเท่ากับระดับ3ดาวในกลุ่มเท่านั้นใช่ไหม ตอนนี้คุณยายของคุณยังเด็กอีกครั้งและไม่ต้องการการดูแลจากคุณอีกต่อไป คุณจะทิ้งจดหมายไว้บอกว่าคุณจะออกไปหาประสบการณ์แล้วก็จากไปอย่างเงียบๆไม่ได้หรือ สาวน้อยมังกรน้อยแต่ ผู้ดูแลระบบที่ซ่อนตัวไม่มีคำว่าแต่มันขึ้นอยู่กับคุณแต่ถ้าคุณไม่เข้าสังคมคุณจะทำอย่างไรในอนาคต การห่างเหินเป็นสิ่งหนึ่งแต่ถ้าคุณไม่พยายามทำอะไรเลยคุณจะตามทันสมาชิกในกลุ่มคนอื่นๆในอนาคตได้อย่างไร มังกรสาวตัวน้อยโอเคฉันจะไปแต่ฉันต้องใช้เวลาเตรียมตัวสักหน่อย ผู้ดูแลระบบที่ซ่อนโอเคการรวมตัวสมาชิกกลุ่มหญิงล้วนครั้งแรกได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ไทชูเต้าจูโอเคงั้นก็จบกันว่าแต่เราจะไปรวมกลุ่มกันที่โลกไหนล่ะ ผู้ดูแลระบบที่ซ่อนตัวแม้ว่าโลกของแองเจิลยานจะน่าตื่นเต้นและโลกของไบซูเซินอาจจะมีทิวทัศน์ที่ดีและโลกของสมาชิกกลุ่มอื่นก็มีลักษณะเฉพาะของตนเองแต่ฉันคิดว่าสำหรับการรวมตัวครั้งแรกไม่มีสถานที่ใดที่เหมาะสมไปกว่าโลกของคุณเจ้าของกลุ่มใช่ไหม ไม่เพียงแต่เพราะทุกคนอยากรู้เกี่ยวกับโลกที่ group owner อยู่เท่านั้นแต่ยังเป็นเพราะคุณคือ group owner อีกด้วย แน่นอนว่าหากโลกที่คุณอาศัยอยู่ในปัจจุบันนั้นอันตรายเกินไปเราก็จะเลือกโลกอื่น ไทชูเต้าจุนโลกของฉันก็เหมือนกับโลกเทคโนโลยีประจำวันของคุณเพียงแต่มีความก้าวหน้าน้อยกว่าด้านของแองเจิลหยานมาก ในส่วนของสิ่งอื่นๆมันก็เหมือนกับการฟื้นคืนพลังจิตวิญญาณในส่วนของคุณ Dog Manager แต่ที่นี่เป็นการฟื้นคืนพลังเหนือธรรมชาติหมายความว่ามีผีอยู่ด้วย อย่างไรก็ตามสิ่งที่แข็งแกร่งที่สุดที่สามารถปรากฏตัวได้ในตอนนี้มีเพียงสิ่งมีชีวิตระดับ6ดาวจากกลุ่มเท่านั้นดังนั้นพวกมันจึงไม่สามารถคุกคามคุณได้และพวกมันจะออกมาเฉพาะในเวลากลางคืนเท่านั้น ดังนั้นหากพวกคุณส่วนใหญ่เห็นด้วยก็เชิญมาที่โลกของฉันสิ บทที่53สมาชิกกลุ่มหญิงทั้งหมดมาถึง อลตามปกติแล้วอีก2บทที่เหลือจะอัปเดตตลอดทั้งวันและตามคำแนะนำของเพื่อนนักอ่านคนหนึ่งฉันก็ได้สร้างโพลเกี่ยวกับนิยายยูริโล่งเดียวขึ้นมาซึ่งดูเหมือนจะยังไม่ปรากฏเพื่อนนักอ่านที่อ่านเวอร์ชันเว็บสามารถโหวตได้หากสนใจเมื่อเวอร์ชันนั้นวางจำหน่าย ขีดในที่สุดก็มีการโหวตเป็นเอกฉันท์อย่างเป็นธรรมชาติที่จะไปสู่โลกของเจ้าลิง ด้วยความที่เป็นเด็กหนุ่มที่มีความคิดไม่ละเอียดอ่อนเจ้าหลิงจึงไม่ได้เตรียมการใดๆไว้เลยเธอคิดว่าพื้นที่โล่งที่บ้านของเธอน่าจะกว้างพอแล้วเธอจึงตัดสินใจรอพวกเขาอยู่ที่นั่น เมื่อถึงเวลารวมตัวที่ตกลงกันไว้เจ้าหลิงก็เปิดใช้งานโหมดรวมตัว เพียงไม่กี่วินาทีต่อมาอากาศเบื้องหน้าของเจ้าหลิงก็เริ่มบิดเบี้ยวจากนั้นก็ปรากฏร่างที่เรียวงามทีละร่าง อาโทเรียมีผมสีทองตาสีฟ้ามีต้าเหมาอยู่บนหัวถือดาบใหญ่ไว้ในมือทั้งสองข้างสวมกระโปรงรบสีน้ำเงินและมีสีหน้าจริงจัง ริกะทาคานาชิผู้มีรูปร่างเล็กสวมชุดนักเรียนมัธยมปลายและกระโปรงสั้นมีผ้าปิดตาสีขาวปิดตาขวาและมีดาเมโอบนศีรษะ มังกรสาวตัวน้อยในชุดผ้าโปร่งสีขาวถือดาบยาวมีท่าทางเย็นชาและมีออร่าอมตะอันเหนือจริง ผู้จัดการสุนัขที่มีผมเปียคู่ชุดเจ้าหญิงและเต็มไปด้วยเสน่ห์แบบโลลิ แองเจิลหยานมีผมสีน้ำตาลอ่อนสวมชุดกระโปรงรบหุ้มเกราะด้านแต่ไม่มีปีกให้เห็น ขีด ร่างหนึ่งแล้วร่างเล่าบ้างก็สูงบ้างก็เตี้ยบ้างก็อวบอิ่มบ้างก็โลลิปรากฏตัวขึ้นเพียง3วินาทีสมาชิกทุกคนก็มาถึง ในช่วงเวลาหนึ่งผู้หญิงเหล่านั้นมองไปรอบๆจากนั้นทุกคนก็จ้องไปที่โลลิตัวน้อยที่ยืนอยู่ตรงหน้าพวกเธอเพียงลำพังกำลังเลียลูกอมที่กำลังแตกออกมาผมยาวของเธอยาวถึงเข่า ในอากาศกลิ่นหอมต่างๆของเหล่าสาวงามระดับสูงฟุ้งกระจายทำให้ห้องเต็มไปด้วยกลิ่นหอมทันทีราวกับว่าพื้นที่เปิดโล่งขนาดพันตารางเมตรยังไม่เพียงพอที่จะบรรจุพวกเธอไว้ได้ เจ้าหลิงเริ่มถ่ายทอดสดตามที่สัญญาไว้อย่างเงียบๆวางขนมที่ป๊อปลงกางแขนออกแล้วพูดด้วยน้ำเสียงเด็กๆว่ายินดีต้อนรับทุกคนฉันชื่อไททูเต้าจุนเจ้าของกลุ่มช่วยเหลือซึ่งกันและกันชื่อจริงของฉันคือเจ้าหลิง สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือเมื่ออากาศจู่ๆก็เงียบสงบลงและอากาศก็เงียบสงบลงไปอีก หาไม่เห็นหน้าฉันเลยเหรอเจ้าหลิงรู้สึกถึงอีกาบินอยู่เหนือหัวเธอ คุณคือเจ้าของกลุ่มใช่ไหมแองเจิลหยานถาม ฮ่าฮ่าฮ่าไม่คาดคิดมาก่อนใช่ไหมล่ะ ตอนนั้นตอนที่เจ้าของกลุ่มโพสต์รูปในกลุ่มฉันแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองเลย ต่อมาพวกเราได้ทำภารกิจร่วมกันและเจ้าของกลุ่มก็ปราบบอสผู้ยิ่งใหญ่ได้ด้วยการโบกมือจากนั้นฉันถึงจะเชื่อโลลิหางแฝดวางมือบนสะโพกและหัวเราะอย่างเย่อหยิ่ง ผู้จัดการสุนัขชื่อจริงของคุณคนอื่นๆในกลุ่มต่างก็มี instance ของตัวเองทุกคนรู้จักพวกเขาและเมื่อจับคู่กันแล้วพวกเขาก็จะสามารถจำกันได้แล้วคุณล่ะเจ้าหลิงพูดด้วยสีหน้าหม่นหมอง ผู้หญิงคนนี้ชื่อแนงกงซียันนามสกุลแนงกงชื่อจริงซียันควันสีม่วงโลลิหางแฝดก้าวออกมาแนะนำตัวกับสมาชิกในกลุ่ม เจ้าหลิงเยาะเย้ยฟังดูไม่สุภาพควันสีม่วงเลยชื่อของคุณนี่ธรรมดาจริงๆถ้าพูดว่าพลังสีม่วงที่พุ่งมาจากทิศตะวันออก30,000 ลี้มาพร้อมควันและเมฆหมอกอันบางเบาก็คงจะดีกว่า อ้อจริงสิคะได้เรียนรู้แล้วได้เรียนรู้แล้วต่อไปนี้ฉันจะแนะนำตัวเองแบบนี้ดวงตาของหนานกงจือหยานเป็นประกาย แองเจิลเหยียนก้าวออกมาข้างหน้าเสียงของเธอจริงจังมากองครักษ์ปีกซ้ายของเคอิชาผู้ศักดิ์สิทธิ์ฉันชื่อเหยียนทุกคนเคยเรียกฉันว่าแองเจิลเหยียน สวัสดีทุกคนฉันชื่อไปซูเจินงูขาวผู้ฝึกฝนมากว่าพันปี สวัสดีทุกคนฉันชื่อริกะทาคานาชินักเรียนมัธยมปลายปีหนึ่งธรรมดาคนหนึ่ง สวัสดีทุกคนขีด เมื่อแต่ละคนแนะนำตัวเองตามไปด้วยบรรยากาศที่ไม่คุ้นเคยก็ค่อยๆกลายเป็นที่เป็นมิตรมากขึ้น ทุกคนที่มาร่วมงานล้วนเป็นสาวสวยระดับชั้นนำพูดให้ชัดเจนก็คือไม่มีลำดับชั้นมีเพียงลักษณะเฉพาะที่แตกต่างกันเช่นดอกไม้ร้อยดอกที่บาน ในบรรดาพวกเขาจ่าวหลิงเป็นคนที่โดดเด่นที่สุดอย่างชัดเจน เพราะนางถือว่าสมบูรณ์แบบในระดับหนึ่งแม้จะยืนอยู่ท่ามกลางความงามมากมายแต่ความสูงของนางก็เกือบจะต่ำที่สุดแต่นางกลับโดดเด่นราวกับดอกไม้สีเขียวท่ามกลางดอกไม้มากมาย โอเคได้เวลาพอดีเลยที่นี่ก็เกือบเที่ยงแล้วเที่ยงนี้ฉันจะพาทุกคนออกไปกินข้าวเย็นง่ายๆแล้วก็ให้ทุกคนได้เห็นโลกของฉันบ้างแล้วดูว่ามีอะไรที่แตกต่างจากของคุณบ้าง จากนั้นฉันวางแผนว่าเราจะออกไปช้อปปิ้งที่ห้างสรรพสินค้าของฉันในช่วงบ่ายและหลังจากนั้นเราจะซื้อวัตถุดิบสำหรับมื้อเย็นแบบบุฟเฟ่ต์คืนนี้ทุกพีที่กิเชียนแดเชงส่งมาให้เป็นของว่างและคุยกันจนดึกดื่น พรุ่งนี้เราจะมีช่วงเวลาดีๆและผู้ที่มีสิ่งที่ต้องทำก็สามารถกลับไปยังโลกของตนเองได้ในขณะที่ผู้ที่ไม่มีก็สามารถอยู่จนกว่าปาร์ตี้จะจบ เอาล่ะทุกคนตามฉันมาจ่าวหลิงตะโกนออกไป บทที่ 54 สมาชิกกลุ่มหญิงทั้งหมดออกไป ไปสู้เจิ้นอาคารสูงขนาดนี้มนุษย์สร้างมันขึ้นมาจริงๆเหรอ ลียาเหลือเชื่อจริงๆค่ะถึงแม้ว่าฉันจะเคยเห็นสิ่งที่คล้ายกันนี้มาแล้วหลายครั้งแต่การได้เห็นอาคารแบบนี้ด้วยตาตัวเองก็ยังเหลือเชื่ออยู่ดีนี่แหละภูมิปัญญาของผู้คน หากอาณาจักรบริทาเนียมีสิ่งเหล่านี้ตั้งแต่ตอนนั้นบางทีมันอาจไม่เกินเลยไปจากความรอด ในกลุ่มหลินจิวเมื่อมองดูโลกในอีกหลายทศวรรษต่อมาในการถ่ายทอดสดนักเต่าเฒ่าผู้นี้ให้ความรู้สึกที่ไม่อาจบรรยายได้อย่างแท้จริงฉันสงสัยว่าฉันจะยังสามารถสัมผัสยุคสมัยนั้นในโลกของฉันได้ด้วยตัวเองหรือไม่ ในกลุ่มกวงเทียนโหยน่ากลัวมากฉันคิดว่าการเปลี่ยนแปลงของโลกในช่วงไม่กี่ทศวรรษที่ผ่านมานั้นยิ่งใหญ่พอแล้วแต่ในอีก20 ปีข้างหน้ามันกลับเปลี่ยนแปลงไปทุกวันทุกสิ่งที่คนรุ่นเราต่อสู้เพื่อมันนั้นคุ้มค่า ในกลุ่มซุนหงอคงในโลกที่ไร้ซึ่งเทพเจ้าและพระพุทธเจ้ามนุษย์ได้ปลดปล่อยพลังอันเหนือจินตนาการก่อกำเนิดอารยธรรมอันรุ่งโรจน์ขึ้นคัมภีร์พุทธศาสนานั้นผิดจริงๆถังซานจ้างเป็นเพียงพระภิกษุที่เคร่งครัด แองเจิ้นหยานราชาของฉันไม่เคยประมาทภูมิปัญญาของมนุษย์เลยสิ่งเดียวที่น่าเสียดายคืออายุขัยของพวกเขาสั้นเกินไปและเปลวเพลิงอันเจิดจ้าของพวกเขาก็ดับลงซ้ำแล้วซ้ำเล่า สาวน้อยมังกรน้อยยุคสมัยที่ห่างจากโลกของฉันพันปีเจริญรุ่งเรืองอย่างเหลือเชื่อ กูเอ็กเนอร์แม้ว่ามันจะไม่มีความยิ่งใหญ่อลังการของอาคารในโลกของเราแต่สิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งก่อสร้างของมนุษย์น่าเหลือเชื่อจริงๆ ขีด เมื่อก้าวลงจากลิฟต์สมาชิกในกลุ่มที่มีภูมิหลังแบบโบราณและภูมิหลังโลกที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงต่างก็แสดงความรู้สึกเกรงขามเมื่อรวมเอาสิ่งที่พวกเขาเห็นและได้ยินเข้ากับสามัญสำนึกพื้นฐานที่ระบบให้มา สำหรับคนอย่างริกะทาคานาชิและเซี่ยจื้อชิวชิหยูที่ยุคสมัยไม่ได้ห่างไกลกันมากนักความอยากรู้อยากเห็นของพวกเขาก็ไม่ได้มากเท่าไหร่ ทุกคนยังคงประหลาดใจแต่พวกเขาไม่ตระหนักว่าพวกเขาเองยังมีสิ่งที่น่าอัศจรรย์ยิ่งกว่านั้นอีก เหล่าสาวสวยระดับท็อป10คนทั้งสาวใหญ่และสาวเล็กรวมถึงสาวใหญ่และสาวโลลิบางคนดูเหมือนกำลังคอสเพลย์เป็นตัวละครโบราณหรืออนิเมะ เหล่าสาวสวยทั้ง10คนเดินด้วยกันราวกับทีมคอสเพลย์ ประเด็นสำคัญคือสำหรับคนนอกคอสเพลย์ของพวกเขาดูสมจริงเกินไปราวกับว่าพวกเขาเป็นตัวละครจากอนิเมะหรือยุคโบราณจริงๆไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าการแต่งหน้าหรือท่าทางโดยรวมทุกอย่างก็ดูเข้ากันอย่างสมบูรณ์แบบ ผู้คนที่อยู่แถวนั้นคงไม่รู้ว่าตัวละครที่เรียกว่าคอสเพลย์นั้นแท้จริงแล้วคือตัวละครจริงๆ สิ่งที่น่ากลัวก็คือเนื่องจากตัวละครเหล่านี้มีอยู่จริงในโลกของเจ้าลิ่งด้วยการพรรณนาในชีวิตจริงเหล่านี้บางส่วนกลับเป็นการปรากฏตัวของคนดังเหล่านั้นเอง อย่างไรก็ตามเมื่อพวกเขาเล่นบทบาทเหล่านี้พวกเขามักจะแต่งหน้าและปรับแต่งซึ่งเมื่อพิจารณาจากตัวละครเองแล้วทำให้พวกเขาดูสวยกว่าคนดังจริงๆและแตกต่างไปเล็กน้อยด้วย ตัวอย่างเช่นผู้ที่เล่นเป็นไบซูเซินก็เป็นหญิงชราในโลกของเจ้าลิ่งอยู่แล้วซึ่งทำให้ผู้คนที่ผ่านไปมาไม่คิดว่าตนเองเป็นคนดังจริงๆ แต่ถึงอย่างไรเมื่อกลุ่มสาวงามเหล่านี้เดินผ่านไปกลิ่นหอมต่างๆของผู้หญิงก็ลอยฟุ้งไปทั่วบริเวณราวกับเป็นละอองน้ำหอม ใครก็ตามที่พบเจอพวกมันไม่ว่าจะเป็นเพศไหนต่างก็จะหยุดและเฝ้าดูโดยสัญชาตญาณ ผู้หญิงก็สบายดีเพียงแต่รู้สึกอิจฉาริษยาหรือชื่นชมเท่านั้น แต่ชายทุกคนไม่ว่าจะเป็นผู้เฒ่าผู้มากประสบการณ์หรือจะเป็นนักศึกษาวิศวะผู้มีจิตใจบริสุทธิ์ไม่ว่าพวกเขาจะมีสัญชาตญาณมากเพียงใดก็ตามในขณะนี้อารมณ์ของพวกเขาก็พลุ่งพล่านขึ้นมาปรารถนาที่จะหาสถานที่นัดพบด้วยนิ้วทั้งห้าของพวกเขาให้ได้ ก็เพราะว่ากลุ่มนี้มีคนอยู่10คนและในวัฒนธรรมที่สงวนตัวของเซียไม่มีชายคนใดกล้าขวางทางสาวงามทั้ง10คนเพื่อเริ่มบทสนทนาแม้สักวินาทีเดียว ที่สำคัญที่สุดคือกลุ่มสาวสวยเหล่านี้บางคนพูดภาษาญี่ปุ่นบางคนพูดภาษาอังกฤษบางคนพูดภาษาเซียและบางคนยังพูดภาษาที่คนอื่นไม่คุ้นเคยอีกด้วย เมื่อเห็นพวกเขาพูดคุยกันอย่างสนุกสนานก็คาดว่าพวกเขาน่าจะเข้าใจหลายภาษาทำให้ผู้คนที่อยู่รอบข้างรู้สึกด้อยค่า อย่างไรก็ตามสถานการณ์จริงคือเนื่องจากทุกคนล้วนเป็นสมาชิกในกลุ่มไม่ว่าจะพูดภาษาใดก็ตามการสื่อสารจึงไร้อุปสรรคโดยสิ้นเชิงเนื่องมาจากระบบแปลพร้อมกันอย่างสมบูรณ์ แม้แต่เสียงเห่าของชายอินุทอหากเผชิญหน้ากันจริงๆสมาชิกในกลุ่มก็สามารถเข้าใจได้ ยิ่งไปกว่านั้นภายใต้อิทธิพลของกลุ่มไม่ว่าโลกดั้งเดิมของพวกเขาจะมีภูมิหลังอย่างไรพวกเขาก็ยังสามารถเข้าใจข้อความในโลกของเจ้าลิ่งและภาษาของผู้คนที่ยืนดูอยู่ได้พวกเขาเพียงแต่ไม่สามารถพูดมันออกมาเองได้เว้นแต่ว่าพวกเขาจะมาจากภูมิหลังทางวัฒนธรรมเดียวกัน เมื่อหญิงสาวสวยทั้ง10คนนี้ร่วมเดินทางด้วยกันโดยที่ไม่ต้องพูดถึงผู้คนที่ยืนดูอยู่ข้างทางหรือแม้แต่บนช่องทางเดินรถของยานยนต์รถยนต์ต่างๆก็ชะลอความเร็วลงและขับตามพวกเธอไปทีละก้าวโดยไม่ทราบสาเหตุ นี่ไม่ใช่เรื่องเกินจริงแต่เป็นข้อเท็จจริง บทที่55พาสมาชิกหญิงทั้งหมดออกไปกินข้าว บริเวณโดยรอบบริษัททำความสะอาดดีพลีนิ่งเป็นย่านที่เจริญรุ่งเรืองมีโรงแรมระดับ6ดาวอยู่ด้วย เจ้าหลิงเดินนำเหล่าสตรีจากทางเท้าไปจนถึงทางเข้าโรงแรมฝูงชนที่มารวมตัวกันก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆมีคนมากมายมาถ่ายรูปกัน เจ้าหลิงเลียลูกอมที่กำลังแตกออกอย่างเอือมระอาขมวดคิ้วเล็กน้อยในบรรดาผู้หญิงนอกจากนักเรียนมัธยมปลายคนหนึ่งและคนอื่นๆแล้วส่วนที่เหลือไม่มีปฏิกิริยาใดๆเลย พวกเขารู้ว่าโทรศัพท์มือถือคืออะไรจากสามัญสำนึกที่ระบบให้มาและยังรู้ถึงการใช้งานขั้นพื้นฐานอีกด้วย และในโลกของพวกเขาเองแต่ละคนก็ถือว่าเป็นคนเดินทางและมีประสบการณ์และด้วยความที่เป็นสาวงามพวกเธอจึงไม่รู้สึกอะไรกับการถูกจับตามองโดยธรรมชาติ ยินดีต้อนรับพนักงานเฝ้าประตูสองคนตกตะลึงถ้าพนักงานต้อนรับไม่โค้งคำนับและตะโกนพวกเขาคงไม่เปิดประตูออกมาหรอก เมื่อกลุ่มคนเข้ามาในโรงแรมผู้จัดการล็อบบี้ก็รีบเข้ามาต้อนรับพวกเขา เราอยากกินพาเราไปห้องส่วนตัวที่ใหญ่พอเถอะเงินไม่ใช่ปัญหาเจ้าหลิงพูดด้วยน้ำเสียงเด็กๆพร้อมกับโบกมือเล็กๆของเธอ สายตาของผู้จัดการหญิงกวาดมองไปยังผู้หญิงเหล่านั้นด้วยความตกตะลึงอย่างยิ่งจากนั้นเธอก็ตระหนักได้อย่างน่าเหลือเชื่อว่าคนที่ดูเหมือนจะรับผิดชอบนั้นแท้จริงแล้วคือเด็กหญิงตัวเล็กๆที่กำลังเลียขนมที่กำลังแตกอยู่ด้านหน้า จากนั้นเธอก็พยักหน้ายื่นมือออกไปและกล่าวว่าคุณผู้หญิงทั้งหลายโปรดตามฉันมา ขณะที่เธอเดินผู้จัดการหญิงก็แนะนำว่าโรงแรมของเรามีห้องส่วนตัวชั้นบนสุด4ห้องได้แก่ลมดอกไม้หิมะและดวงจันทร์ลมหมายถึงการขึ้นสู่ที่สูงพร้อมวิวที่เปิดโล่ง ดอกไม้เป็นตัวแทนของความมั่งคั่งมีดอกไม้นับร้อยบานดอกไม้ทุกดอกเป็นดอกไม้จริงและเปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาล หิมะคือเทคโนโลยีขั้นสูงสุดเนื่องจากเมืองเซินเจิ้นเองไม่มีหิมะภายในจึงจำลองหิมะแต่ปัจจุบันเป็นการจำลองด้วยอุปกรณ์ฉายภาพที่ทันสมัยที่สุดผสานกับระบบทำความเย็นและระบายอากาศสร้างฉากหิมะที่สมจริงอย่างยิ่งพร้อมอุณหภูมิที่ปรับได้การตกแต่งโดยรวมของห้องส่วนตัวเดอะมูนชวนให้นึกถึงท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวสามารถตั้งค่าเป็นโหมดชมจันทร์ได้โดยในคืนที่มีแสงจันทร์เพดานจะโปร่งแสงทำให้มองเห็นพระจันทร์ได้ ตอนนี้ห้องส่วนตัวของวินมีแขกอยู่ค่ะสาวๆชอบห้องส่วนตัวแบบไหนมากกว่ากันคะ ผู้จัดการล็อบบี้ไม่ได้กังวลว่าจ่าวหลิงและคนอื่นๆจะไม่มีเงินความจริงของโลกนี้ก็คือว่าสาวงามย่อมต้องมีเงินอยู่แล้วไม่ต้องพูดถึงการมีพวกเธอจำนวนมาก ดอกไม้จ่าวหลิงกล่าว ไม่ต้องสงสัยเลยว่า Snow เป็นการจำลองเทคโนโลยีขั้นสูงและ Moon ไม่มีบรรยากาศในเวลากลางวันแสกๆเหลือเพียง Flower เท่านั้น โอเคค่ะคุณผู้หญิง ด้านหลังพวกเขามีกลุ่มคนดูจำนวนมากเดินตามเข้าไปในล็อบบี้โดยไม่รู้ตัวอย่างไรก็ตามการรักษาความปลอดภัยของโรงแรมระดับ6ดาวนั้นไม่ใช่เรื่องตลก เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยกลุ่มใหญ่ปรากฏตัวขึ้นจากที่ไหนก็ไม่รู้ก่อเป็นกำแพงมนุษย์ขวางทางผู้คนที่มองดูอยู่ หากมีใครร้องขอที่จะทานอาหารหรืออยู่ต่อจะต้องได้รับการขอร้องอย่างสุภาพให้ไปที่แผนกต้อนรับ โดยสรุปความเป็นมืออาชีพของพวกเขาเป็นเลิศ แม้ว่าพวกเขาจะไม่สามารถขับไล่ผู้คนออกไปได้แต่การปรากฏตัวเช่นนี้ก็หมายความว่าไม่มีใครกล้าที่จะล่วงเกินพวกเขาได้ ผู้ที่เฝ้าดูแยกย้ายกันไปอย่างไม่เต็มใจโดยบางคนยังมีเวลาว่างยืนรออยู่ด้านนอกโรงแรมและบางคนก็วางแผนที่จะพักที่โรงแรมเพื่อพบปะโดยบังเอิญ และบนออนไลน์ความรู้สึกที่เกิดจากความงามอันวิจิตรทั้ง10นี้ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ความสวยงามนั้นถูกแสวงหาโดยธรรมชาติยิ่งไม่ต้องพูดถึงฉากแบบนี้เลยนอกจากผู้หญิงที่อิจฉาแล้วมีผู้ชายคนไหนบ้างที่จะไม่เก็บสำเนา เอาไว้ยากที่จะบอก เพราะเหตุนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงได้รับข่าวนี้ทันที แม้ว่าแผนกที่เกี่ยวข้องจะไม่ได้ดูแลเรื่องออนไลน์โดยตรงแต่ก็ถือเป็นความรับผิดชอบของแผนกตรวจสอบเครือข่าย อย่างไรก็ตามเนื่องจากเจ้าลิ่งได้รับการระบุว่าเป็นราชามังกรของแผนกที่เกี่ยวข้องและคนอื่นๆจึงไม่สามารถระบุตัวตนได้เลย นอกจากชาวต่างชาติแล้วก็ไม่สามารถระบุตัวตนได้สักคน เมื่อประกอบกับการปรากฏตัวของราชามังกรเจ้าลิ่งแผนกตรวจสอบเครือข่ายก็ตระหนักได้ว่าผู้หญิงคนอื่นๆก็คงไม่ใช่คนธรรมดาเช่นกัน ในบรรดาพวกเธอสาวน้อยมังกรถือดาบยาวส่วนแองเจิลเหยียนและลี่หยาก็สวมชุดเกราะพวกเขารายงานเรื่องนี้ทันที ผู้คนที่ยืนดูคิดว่าอาวุธและชุดเกราะทั้งหมดเป็นคอสเพลย์แต่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีวิธีระบุของแท้ดังนั้นพวกเขาจึงไม่กล้าละเลย ขณะที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเริ่มดำเนินการผีก็ได้รับข่าวเช่นกัน ในวิลล่าแห่งหนึ่งชายหนุ่มคนหนึ่งสวมชุดสูทถือแก้วไวน์แดงเขาดูอ่อนเยาว์และสง่างามจิบไวน์แดงพลางดูวิดีโอของผู้หญิงที่เดินผ่านไปมาในคอมพิวเตอร์ของเขา งดงามอันนี้ก็เช่นกันอันนี้ก็งดงามทั้งหมด หากฉันดูดซับหยินดั้งเดิมของผู้หญิงเหล่านี้ทั้งหมดฉันในฐานะจักรพรรดิผีจะมีโอกาสสูงมากที่จะได้เป็นจักรพรรดิหรือไม่ เมื่อฉันได้เป็นจักรพรรดิแล้วฉันในฐานะจักรพรรดิผีจะต้องกลัวอะไรอีก คงต้องใช้เวลาอีกอย่างน้อย10 ปีกว่าสิ่งมีชีวิตที่อยู่เหนือระดับอมตะผีจะมาถึง เมื่อถึงเวลานั้นด้วยมนุษย์จำนวนมากขนาดนี้ฉันจักรพรรดิผีคงจะกลายเป็นอมตะผีไปนานแล้วหรือแม้แต่มีระดับที่สูงกว่าหลายระดับ ถ้าอย่างนั้นใครกันที่จะทำอะไรฉันได้จักรพรรดิผี แม้แต่ปีศาจยิ่งใหญ่ตี้ซางก็ทำได้เพียงกลืนฟันของเขาและค้นหาโลกอื่นเท่านั้น ในโลกปัจจุบันนี้มีจักรพรรดิเพียงองค์เดียวคือข้าจักรพรรดิผีดังนั้นจึงไม่ต้องกลัวการต่อต้านจากสุนัขเฝ้ายามของฝ่ายอื่นอย่างที่มนุษย์ในโลกนี้ว่ากันไว้ถ้าพลาดหมู่บ้านนี้ไปก็จะไม่เจอร้านนี้ บทที่56ฉันเพิ่งกินขนมปังดำเพิ่มอีก2-3 ชิ้น จ้าวหลิงไม่รู้เลยว่าการปรากฏตัวของเธอพร้อมกับผู้หญิงคนอื่นๆได้ดึงดูดความสนใจของจักรพรรดิผีเพียงหนึ่งเดียวของโลก เพราะความโลภของจักรพรรดิผีความสมดุลเดิมจึงถูกทำลาย ศาลาดอกไม้ขนาดเกือบ100 ตารางเมตรประดับประดาด้วยดอกไม้นานาพันธุ์อย่างวิจิตรบรรจงมีเพียงโต๊ะขนาดใหญ่ตั้งอยู่ตรงกลางแม้แต่โต๊ะก็ยังตกแต่งด้วยลวดลายดอกไม้สีสันสดใสสวยงามยิ่งนัก ห้องส่วนตัวประเภทนี้ได้รับการออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับแขกผู้หญิงโดยเฉพาะ แขกชายอาจจะรู้สึกไม่สบายใจเพียงแค่เดินเข้ามา ผู้จัดการล็อบบี้ซึ่งเป็นผู้หญิงที่มีความสามารถได้นำทีมงานที่ดูแลห้องส่วนตัวระดับสูงโดยเฉพาะเข้ามาและเจ้าหลิงก็เริ่มสั่งอาหาร ตามที่เจ้าหลิงสั่งทีมผู้เชี่ยวชาญก็ตกตะลึง ลืมไปเถอะลืมไปเถอะแค่เอาอาหารทุกจานในเมนูของคุณที่พร้อมเสิร์ฟภายใน1 หรือ 2 ชั่วโมงนี้ออกมาทีละจานก็พอ สำหรับเครื่องดื่มเอาอะไรก็ได้ที่คุณคิดว่าเหมาะสมเจ้าหลิงเริ่มใจร้อนและโบกมือ นี่บางทีแน่ใจนะว่าต้องสั่งเยอะขนาดนั้นถึงโรงแรมเราจะไม่ใหญ่มากแต่ฤดูกาลนี้เรามีอาหารให้เลือกมากกว่า80 อย่างหัวหน้าทีมถามอย่างระมัดระวัง คุณไม่เข้าใจหรอกทำตามที่ฉันบอกเถอะ เจ้าหลิงเหลือบมองลี่หยาอย่างละเอียดอ่อนซึ่งต้าเหมาของเธอยืนขึ้นและกลืนน้ำลายของเธออย่างระมัดระวังแต่ยังคงมีสีหน้าจริงจังอยู่ มีนักกินตัวยงในตำนานอยู่ที่นี่ หากไม่นับคนอื่นๆในตอนนี้มีเพียงคนคนนี้เท่านั้นที่ไม่ใช่คนกินธรรมดา ว่ากันว่าเมื่อเธอนำกองทัพเข้าสู่สนามรบเธอได้ใช้กำลังทหารของตนเองจนหมดทำให้กองทัพไม่สามารถต้านทานได้ นี้ ไปทำเลยนี่บัตรรหัสคือเลข06ตัวคำนวณเอาเองว่าจะเอาอะไรมาบ้างส่วนค่าเครื่องดื่มคุณจัดการเองฉันจ่ายล่วงหน้าได้ถ้าไม่พอค่อยจ่ายทีหลังเจ้าหลิงหยิบบัตรสีดำออกมาราวกับมีเวทมนต์ หัวหน้าทีมเห็นบัตรสีดำก็รู้ทันทีว่าเจ้าหลิงมีความสามารถในการจ่ายแน่นอนเธอยิ้มอย่างสง่างามโค้งคำนับเล็กน้อยแล้วพูดว่ากรุณาเก็บบัตรธนาคารไว้ด้วยนะคะแขกโรงแรมของเราไม่มีกฎเกณฑ์เรื่องการชำระบิลก่อนมื้ออาหารเราจะจัดการอาหารให้ทันที จากนั้นเธอก็พาทีมพนักงานเสิร์ฟของเธอออกไป เมื่อมองไปที่อาโทเรียซึ่งนั่งอยู่ในแนวทแยงมุมตรงข้ามกับเธอต้าเหมาของเธอยืนตรงและมีสีหน้าจริงจังบนใบหน้าของเธอเจ้าหลิงก็ล้อเล่นว่าลี่ย่าคุณรู้ไหมว่าทำไมฉันถึงสั่งอาหารมากมายขนาดนี้ เมื่อพิจารณาจากสภาพของดาเหมาของเธอแล้วอาโทเรียคงกำลังจินตนาการถึงอาหารอันแสนอร่อยอยู่แล้วแต่ใบหน้าของเธอกลับมีความสง่างามราวกับราชาทำให้ดูน่าขบขันเกินไปที่จะชม ทางด้านซ้ายของเจ้าหลิงหนานกงจือเหยียนผู้มีผมเปียคู่หนึ่งรีบขัดขึ้นมาทันทีลี่หยาข้าเคยได้ยินมาว่าครั้งหนึ่งเจ้านำทัพออกรบเจ้ากินเสบียงทหารจนหมดสิ้นและทำให้ระบบส่งกำลังบำรุงพังพินาศไปจริงหรือไม่ สีหน้าประหลาดใจสุดขีดปรากฏบนใบหน้าสวยเย็นชาของสาวน้อยมังกรและมีเสียงอ่าเบาๆออกมาจากริมฝีปากของเธอ ดาเมาของอาโทเรียที่อยู่บนหัวก้มลงก่อนจะลุกขึ้นยืนอีกครั้งสีหน้าของเธอเคร่งขรึมแต่ก็แดงก่ำเธอพูดว่าไม่เด็ดขาดฉันเพิ่งกินขนมปังดำไปอีก2-3 ชิ้นจริงๆนะคุณต้องเชื่อฉัน ไปสู้เจิ้งเอ่ยอย่างประหลาดใจแปลกจริงๆนะคนแข็งแกร่งกลับกินเยอะกว่าข้าอีกถ้าข้าไม่ฝึกฝนและฝืนตัวเองไม่ให้กินอาหารไม่บริสุทธิ์มากเกินไปด้วยร่างกายที่แท้จริงข้าคงกินวัวได้เป็นสิบเป็นร้อยตัวในมื้อเดียวแน่ กู้ซุนเอ๋อยักหน้าพลางพูดอย่างจริงจังว่าจริงๆแล้วฉันก็กินเยอะเหมือนกันเพียงแต่เราไม่ได้กินอาหารธรรมดาธรรมดาเป็นหลักเรากินแต่เนื้อสัตว์อสูรกายเท่านั้นเอง เนื้อสัตว์ประหลาดมีพลังงานสูงดังนั้นเราจึงกินมันน้อยลง จ้าวหลิงพูดไม่ออกชั่วขณะหนึ่ง เธอไม่ได้เปลี่ยนแปลงความคิดจากคนธรรมดาของเธอไปโดยสิ้นเชิงซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมเธอถึงพบว่าการกินเป็นเรื่องแปลก และอาโทเรียก็เหมือนกันเพราะแท้จริงแล้วเธอมีพลังที่แท้จริงหลังจากกลายเป็นวิญญาณหญิงแล้วตอนที่เธอยังมีชีวิตอยู่แม้จะมีพลังเหนือมนุษย์อยู่บ้างแต่เธอก็ยังคงเป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่ง เจ้าของกลุ่มดูเหมือนว่าคุณจะล้มละลายแล้วหนานกงจือหยานพูดอย่างขี้เล่นขณะที่ผมเปียของเธอแกว่งไปมาทำให้เกิดกลิ่นหอมลอยมา คุณ เจ้าหลิงเหลือบมองไปด้านข้างแล้วพูดว่าข้าคือผู้ปกครองประเทศนี้ใต้ฝ่าเท้าไม่ใช่กษัตริย์ตามแบบแผนดั้งเดิมแต่เป็นเหมือนนายพลมากกว่าหากจำเป็นข้าสามารถระดมกำลังคนอย่างน้อยสัก2 3 ใน 10ของกำลังคนทั้งหมดได้เจ้าจะกลืนข้าให้หมดตัวได้หรือ หนานกงจือหยานพูดไม่ออก บทที่57เตรียมพร้อมต่อสู้ หลังจากดื่มกันไป3รอบและทานอาหารไป5คอร์สบรรยากาศที่โต๊ะอาหารก็ค่อยๆอบอุ่นขึ้นความรู้สึกไม่คุ้นเคยกับสมาชิกคนอื่นๆในกลุ่มที่ยังคงฝังแน่นอยู่ในใจของทุกคนก็ค่อยๆจางหายไป ในขณะเดียวกันพนักงานเสิร์ฟก็ตกตะลึงตาเบิกกว้างด้วยแววตาแปลกๆราวกับว่าพวกเขากำลังฝันอยู่ ตอนแรกพวกเขาคิดว่าแม้จะสั่งอาหารมามากมายแต่พวกเขาก็คงแค่ชิมอาหารเล็กน้อยเท่านั้น ผู้หญิงสวยมักไม่กินมากนักแม้จะอยากกินก็ไม่กล้ากินมากเกินไป แต่พวกเขาก็พบว่าพวกเขาคิดผิด แม้ว่าหญิงสาวสวยเหล่านี้แต่ละคนจะรับประทานอาหารอย่างมีรสนิยมเฉพาะตัวแต่ความเร็วในการรับประทานกลับรวดเร็วมากพวกเธอเห็นเพียงจานอาหารถูกเทออกไปในเวลาไม่กี่วินาทีเท่านั้น โดยเฉพาะสาวต่างชาติคนหนึ่งที่ถือต้าเหมาสีทองตั้งตรงปากเล็กๆของเธอไม่เคยหยุดขยับเลยทุกการเคลื่อนไหวดูสง่างามแต่ความเร็วที่เธอกินเข้าไปนั้นน่าหวาดหวั่นจนใครๆก็ต้องสงสัยว่าอาหารทั้งหมดหายไปไหน อาหารกว่า80จานที่หัวหน้าทีมบอกมาเสิร์ฟหมดแล้วแต่เห็นได้ชัดว่าไม่เต็มดังนั้นพวกเขาจึงสั่งอาหารเพิ่มต่อไปโดยคราวนี้ขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคล กลุ่มสาวๆสวยๆกินข้าวแบบนี้ถึงขนาดผู้จัดการทั่วไปของโรงแรมยังตกใจเลย อย่างไรก็ตามก่อนที่เขาจะดำเนินการใดๆเขาก็ได้รับโทรศัพท์จากหัวหน้าใหญ่ของเขาซึ่งสั่งให้เขาออกไปเคลียร์ทุกคนในโรงแรมไม่ว่าจะเข้าพักหรือรับประทานอาหารยกเว้นห้องส่วนตัว Pavilion of Flower นอกเหนือจากเชฟและพนักงานเสิร์ฟที่คอยบริการศาลาดอกไม้แล้วแม้แต่ตัวเขาเองในฐานะผู้จัดการทั่วไปก็ยังต้องถูกไล่ออก ผู้จัดการทั่วไปเหงื่อแตกพลั่กทันทีคิดว่าเจ้านายใหญ่ของเขากำลังมีปัญหาแต่หลังจากที่เจ้านายใหญ่ตำหนิเขาอย่างรุนแรงว่ามันเป็นคำสั่งจากเบื้องบนผู้จัดการก็รีบลงมือทันที มื้ออาหารกินเวลานานกว่า2ชั่วโมงพอใกล้จะเสร็จทุกคนก็ชะงักค้างก่อนจะสบตากัน เจ้าหลิงลุกขึ้นหยิบลูกอมที่แตกออกมาแล้วเลียมันพลางพูดว่าข้าไม่คิดว่าจะมีคอนอไม่สิผีต่างหากจะมาก่อเรื่องวุ่นวายดูเหมือนทุกคนต้องออกกำลังกายหลังอาหารกันหมด ผู้หญิงพยักหน้าบางคนพยักหน้าอย่างใจเย็นบางคนพยักหน้าอย่างตื่นเต้น มีเพียงเซี่ยจื้อชิวชิหยูและริกาทาคานาชิซึ่งเดิมทีเป็นคนธรรมดาเท่านั้นที่ดูประหม่ามาก เพราะเมื่อกี้นี้กลุ่มได้ออกภารกิจมา ระบบประกาศตรวจพบความผิดปกติในโลกของเจ้าของกลุ่มจักรพรรดิผีโมเซลเชียนเมื่อเห็นวิดีโอของสมาชิกกลุ่มที่อัปโหลดขึ้นเครือข่ายโดยคนทั่วไปในโลกของเจ้าของกลุ่มปรารถนาที่จะยึดครองหยินดั้งเดิมของสมาชิกทุกคนในกลุ่มรวมถึงเจ้าของกลุ่มเพื่อฝ่าด่านไปยังอาณาจักรจักรพรรดิผีจากนั้นยึดครองโลกของเจ้าของกลุ่มโดยไม่คำนึงถึงผลที่ตามมา การกระทำนี้แม้จะไม่ก่อให้เกิดอันตรายแก่เจ้าของกลุ่มแต่จะส่งผลต่อสถานการณ์โดยรวมของโลกของเจ้าของกลุ่ม ในเวลาเดียวกันการพยายามที่จะยึดครองหยินดั้งเดิมของสมาชิกกลุ่มหญิงของกลุ่มนี้ถือเป็นบาปที่แม้แต่ความตาย10,000 ครั้งก็ไม่เพียงพอที่จะชดเชยได้ ระบบโกรธจัดมากและขอประกาศภารกิจกำจัดสมาชิกเต็มรูปแบบ โหมดการรวมตัวถูกยกเลิกโหมดการข้ามแบบบังคับต้องมีสมาชิกเต็มตัวเปิดใช้งานแล้ว สมาชิกทุกคนในกลุ่มนี้จะต้องเข้าร่วมภารกิจนี้ เพื่อปกป้องความปลอดภัยของสมาชิกในกลุ่มระบบจะมอบพลังและเวทมนต์ระดับ5ดาวให้แก่สมาชิกที่มีระดับต่ำกว่า5ดาวเป็นการชั่วคราวซึ่งสามารถทำลายภูตผีและมอนสเตอร์ได้อย่างรุนแรงเวทมนต์เหล่านี้จะถูกยกเลิกหลังจากภารกิจเสร็จสิ้น เพื่อหลีกเลี่ยงการกระทบต่อผลประโยชน์ส่วนตัวของสมาชิกในกลุ่มในระหว่างภารกิจนี้เวลาในโลกของสมาชิกทุกคนในกลุ่มยกเว้นโลกของเจ้าของกลุ่มจะถูกหยุดไว้ การฆ่าผีและสัตว์ประหลาดในภารกิจนี้จะได้รับคะแนนและการปกป้องผู้คนในโลกของเจ้าของกลุ่มก็จะได้รับคะแนนเช่นกัน โดยเฉพาะการปกป้องบุคคลหนึ่งคนจากการโจมตีหรือความเสียหายที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจจะได้รับ10คะแนน การกำจัดผีหรือมอนสเตอร์ที่ระดับสูงกว่า Wandering Soul จะได้รับคะแนน1คะแนนต่อ1ตัว10คะแนนเป็นต้น เกณฑ์ความสำเร็จภารกิจวิญญาณของจักรพรรดิผีโมเซียวเชียนกระจัดกระจาย เวลาภารกิจสูงสุดภายใน24ชั่วโมงในโลกของเจ้าของกลุ่ม ภารกิจดังกล่าวทำให้จ่าวหลิงตกตะลึงด้วยซ้ำ หนานกงจือหยานกล่าวด้วยใบหน้าที่อิจฉาเจ้าของกลุ่มคุณต้องเป็นลูกแท้ๆของกลุ่มช่วยเหลือซึ่งกันและกันแน่ๆ เจ้าหลิงกลอกตาแล้วพูดว่าใครจะไปรู้ว่ากลุ่มนี้กำลังมีปัญหาอะไรกันอยู่เตรียมตัวสู้ได้เลย พนักงานเสิร์ฟรอบข้างทุกคนต่างก็ไม่เข้าใจเลย พวกเขารู้จักทุกคำแต่เมื่อนำมารวมกันกลับไม่มีความหมาย เจ้าของกลุ่มพวกเขาแองเจิลหยานมองไปที่พนักงานเสิร์ฟที่อยู่รอบๆเจ้าหลิงโบกมือน้อยๆแล้วพูดว่าไม่เป็นไรหรอกหมอนั่นบ้าไปแล้วดูเหมือนว่าการฟื้นคืนจิตวิญญาณจะถูกเปิดเผยให้คนทั่วไปรู้แค่เล่นไปตามสถานการณ์ก็พอ บทที่58เมฆดำปกคลุมเมือง คุณผู้หญิงนี่มันอะไรหัวหน้าพนักงานเสิร์ฟพยายามถามอย่างรวดเร็ว ทันใดนั้นหมาป่าตัวสูงครึ่งมนุษย์ก็ปรากฏตัวขึ้นสวมหมวกขาดเดินตัวตรงและมีขนสีเทาปกคลุมทั่วตัว จากนั้นหลินจิ๋วในชุดเต๋ากวงเทียนโหยในเสื้อคลุมยาวและแว่นกันแดดสีอัมพันธ์ชัยอินุเทอร์ถือค้อนลิงที่มีหัวเหมือนมนุษย์สวมเกราะโซ่พร้อมเปียสองข้างที่ปลิวไสวบนหัวและชายหัวล้านรูปหล่อที่มีสีหน้าว่างเปล่าในชุดฝึกหัดสีเหลืองปรากฏตัวขึ้นเกือบจะพร้อมๆกัน ทำไมถึงรู้สึกเหมือนว่ายังขาดอะไรไปสักอย่างจ่าวหลิงพูดอย่างไม่รู้ตัว โฮโฮโฮและฉันทอเทพเจ้าสายฟ้า ทันใดนั้นจ่าวหลิงก็รู้สึกว่าผมของเธอตึงขึ้นราวกับว่ามีอะไรบางอย่างมาจับผมของเธอไว้จากนั้นก็มีเสียงสุนัขเห่าดังมาจากใต้เท้าของเธอและเธอก็เข้าใจเรื่องนี้ เธอเงยหน้าขึ้นมองและเห็นชายอินุวัยครึ่งตัวสวมเสื้อคลุมสีแดงมีค้อนขนาดใหญ่ติดอยู่ที่อุ้งเท้าเล็กๆของมันกำลังเงยหน้าขึ้นมองเธอดวงตาของมันเต็มไปด้วยดวงดาวแลบลิ้นออกมาดูเหมือนจะกำลังยิ้ม ว้าวทอตัวจริงน่ารักมาก โลลีหางแฝดรีบย่อตัวลงทันทีอยากจะกอดชายอินุเทอร์ ชายอินุทอแสดงสีหน้าโกรธออกมาทันทีสายฟ้าแลบวาบบนค้อนของมันและเสื้อคลุมของมันก็ปลิวสวราวกับถูกพัดด้วยคลื่นลมที่มองไม่เห็น หนานกงจือหยานดึงมือของเธอกลับโดยไม่รู้ตัว เอาล่ะทุกคนมาครบแล้วผู้จัดการสุนัขถึงพวกเขาจะดูเหมือนชายอินุแต่นั่นก็แค่ฉากของพวกเขายังไงซะพวกเขาก็เป็นเทพเจ้าอยู่แล้วทัศนคติของคุณก็เลยมีปัญหา และพวกเขาคือสมาชิกในกลุ่มของเราไม่ใช่สัตว์เลี้ยงของเรา ทำไมคุณไม่คิดว่าหมาป่าสีเทาจะน่ารักล่ะจ่าวหลิงกล่าว กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่พระองค์นี้มีเพียงพระมเหสีอยู่ในพระทัยยิ่งกว่านั้นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่พระองค์นี้มิได้สนใจมนุษย์แม้แต่ผู้หญิงสุนทรียศาสตร์ของเราต่างกัน ผีอยู่ไหนกันกษัตริย์องค์นี้ต้องการสู้เดี๋ยวนี้หลังจากสู้เสร็จข้าจะกลับไปย่างลูกแกะทั้งตัวกับเมียข้า หัวของหมาป่าแกว่งไปมาเพื่อค้นหาและพูดภาษามนุษย์ด้วยการอ้าปากและปิดปากซึ่งเป็นสิ่งที่แปลกประหลาดอย่างยิ่ง ทอทรงค้อนโยเนียเข้ามาและพูดว่าผีพวกนั้นอยู่ที่ไหน เขาไม่ได้มองไปที่ชายอินุทอเลยด้วยซ้ำเพราะแค่เพียงมองเขาก็แทบจะระเบิดด้วยความโกรธแล้ว พนักงานเสิร์ฟตกตะลึงมากและมีสีหน้าหวาดกลัว หมาป่ายืนตรงและพูดภาษามนุษย์มีผู้คนหลายคนปรากฏตัวออกมาจากอากาศและสุนัขถือค้อนนี่ แม้ว่าบางคนจะเคยดูรายการทีวีหรือภาพยนตร์เกี่ยวกับสมาชิกกลุ่มบางคนก็ตามแต่ในขณะนั้นพวกเขาไม่สามารถจำหรือเชื่อมโยงจุดต่างๆเหล่านั้นได้ เมฆดำกำลังกดทับเมือง จ่าวหลิงเดินไปที่หน้าต่างเลียขนมที่กำลังป๊อปและเปิดมันออก เธอมองเห็นกลุ่มเมฆสีดำขนาดใหญ่กำลังเคลื่อนตัวเข้ามาจากขอบฟ้าไกลๆอย่างรวดเร็วเหมือนกับแก๊งขวานที่ปรากฏในภาพยนตร์เรื่องกังฟู สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือปรากฏการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากทิศทางเดียวแต่กลับโอบล้อมพวกเขาจากทุกด้าน ท่านเจ้าของกลุ่มฉันเกรงว่าดาวเคราะห์ดวงนี้ไม่อาจต้านทานการต่อสู้อันวุ่นวายขนาดใหญ่เช่นนี้ได้ใช่ไหมแองเจิลหยานเดินไปที่ด้านข้างของเจ้าหลิงและกล่าว ไม่เป็นไรครั้งนี้ข้าจะไม่เข้าร่วมการโจมตีข้าจะปกป้องพื้นที่และอาคารพวกเจ้าจะสู้กันเท่าไหร่ก็ได้เจ้าหลิงกล่าวอย่างไม่ใส่ใจ เข้าใจแล้วแองเจิลเหยียนบยักหน้าหลังโค้งเล็กน้อยลำแสงพุ่งออกมาจากสะบักหลังจากแสงสลัวลงปีกสีขาวบริสุทธิ์ขนาดใหญ่คู่หนึ่งก็ปรากฏขึ้นบนหลังของแองเจิลเหยียนพัดแผ่วเบา เธอยืดตัวตรงขึ้นและจับมือขวาของเธอจากนั้นดาบสั้นก็ยื่นออกมาพร้อมกับแสงวาบไฟปรากฏขึ้นทันที แองเจิลแองเจิลหยานแองเจิลหยานนี่แองเจิลหยาน พนักงานเสิร์ฟหญิงคนหนึ่งกรีดร้องด้วยความประหลาดใจแองเจิลหยานหันกลับไปมองทำให้เธอตกใจจนต้องถอยหนีหลายครั้งสีหน้าตื่นเต้นในตอนแรกของเธอเปลี่ยนเป็นตื่นตระหนกทันที เมื่อพนักงานเสิร์ฟหญิงคนนี้กระตุ้นพนักงานเสิร์ฟอีกคนและหัวหน้าพนักงานเสิร์ฟก็ตอบสนองทันที ลุงจิ๋วหมาป่าสีเทา นอกหน้าต่างปีกสีขาวของเธอแผ่กว้างออกไปและกลายเป็นเพียงจุดแสงสีขาวเล็กๆใต้เมฆดำ เต่าผู้ต่ำต้อยผู้นี้ขอลาไปก่อน ลุงก้าวยักหน้าให้ทุกคนหยิบยันสองอันออกมาจากถุงแปดเหลี่ยมแล้วติดไว้ที่ขาอักษรรูนบนยันเรืองแสงสีแดง ทันใดนั้นก็มีเสียงระเบิดเหนือเสียงและเขาก็พุ่งออกไปทางหน้าต่างเช่นกัน ลุงก้าวคนเดิมไม่มีความสามารถนี้แต่ตอนนี้กลุ่มได้มอบพลัง5ดาวให้เขาชั่วคราวดังนั้นเขาจึงมีความสามารถนี้ พลัง5ดาวหากจำแนกตามนิยายการฝึกฝนจะเป็นขั้นแก่นทองคำในหมวดโต้ฉีจะเป็นโต้เหวงพวกเขาสามารถบินได้เป็นเวลานานด้วยความช่วยเหลือของสิ่งประดิษฐ์หรือเวทมนต์และการบินระยะสั้นก็ง่ายดาย เมื่อคนรุ่นใหม่ต้องเผชิญสงครามฉันผู้อาวุโสจะขาดไปได้อย่างไรท่านเจ้าของกลุ่มขอลาก่อน ดวงตาของกวงเทียนโหยเปล่งประกายแสงสีแดงฐานเขี้ยวแวมไพร์ทั้งสองข้างของเขายื่นออกมาเขาหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยในทันที ไปซูเจินไม่ได้พูดอะไรเหมือนกับที่เธอใช้คาถาในละครโทรทัศน์อยู่บ่อยๆแสงวิญญาณส่องประกายอยู่ในมือทั้งสองข้างร่างของเธอหมุนวนอยู่กับที่แสงสีขาวโอบล้อมเธอไว้ทันใดนั้นหัวงูขาวยักษ์ก็โผล่ออกมาจากภายใน หลังจากหัวงูโผล่ออกมาจากหน้าต่างร่างงูยาวของมันก็โผล่ตามมาติดๆและกลายร่างเป็นงูเหลือมยักษ์ที่บินขึ้นไปบนท้องฟ้า แม้ว่าจะออกไปด้านนอกแล้วแต่ขนาดของงูเหลือมยักษ์ก็ยังเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วโดยมีเส้นผ่านศูนย์กลางเอวอย่างน้อย15 เมตรหรือมากกว่านั้นและมีความยาวหลายร้อยเมตร ถ้าไม่ใช่เพราะขาดเขาและกรงเล็บมังกรมันก็คงเป็นแค่มังกรยักษ์ตะวันออกเท่านั้น ร่างของงูกดตัวขึ้นไปข้างบนพุ่งทะยานไปบนท้องฟ้าอันยาวไกลและเข้าไปในกลุ่มเมฆสีดำที่กลิ้งไปมาด้วย เพราะเมฆดำเหล่านั้นไม่ใช่เมฆดำจริงๆแต่เป็นอาณาจักรภูตผีของจักรพรรดิภูตผีโมเสี่ยวเทียนซึ่งห่อหุ้มจักรพรรดิภูตผีที่เขาได้ติดต่อจากทุกทิศทาง และจักรพรรดิผีแต่ละตนก็พาผู้ใต้บังคับบัญชาผีของตนมาด้วยจึงทำให้มีลักษณะเหมือนเมฆดำ